10 กองหน้าสายทะลุช่องครับก็วันนี้จะมาแนะนำการเลือกนักเตะในตำแหน่งกองหน้า แล้วก็สายทะลุช่องหรือวิ่งทะลุทะลวงกันครับ จะมีใครกันบ้าง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกของสไตล์ของผมกันก่อนเนาะ กดค้นหาเลยครับ เลือกตำแหน่ง forward มาที่ตำแหน่ง ST นะครับอันดับต่อไปถ้าจะให้ดีเลยนะสำหรับผมนะส่วนสูงต้อง 184 ขึ้นไปหรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าต่ำสุดไม่น่าจะต่ำกว่า 178 179 เซนกำลังดีนะครับสำหรับสายวิ่งเร็วทะลุทะลวงครับอันนี้ผมจะไม่ใส่ในส่วนของความสูงเนาะต่อไปครับผมจะใส่ไปที่นิสัยครับนิสัยที่ต้องมีเลยสำหรับกองหน้าที่สายทะลุช่องนะหนึ่งเลยครับต้องมี Speed Dribbler ครับอันที่2ครับต้องเป็น Technical Dribbler เนาะส่วนอันสุดท้ายครับต้องมี Finesse Shot ครับก็ยิงปั่นโค้งได้ดีเนาะก็สำหรับ 3 อย่างนี้ก็มีความสำคัญครับแต่ไม่ต้องจำเป็นต้องมีครบ 3 อันก็ได้นะแต่ถ้ากองหน้าอีกอันหนึ่งที่อยากให้มีคือ power header ครับโหม่งบอลได้ดีเนาะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอันก็ได้ครับ อย่างเช่นมี speed dribbler กับ technical dribbler หรือ speed dribbler กับ finesse shot หรือ speed dribbler แล้วก็ power header อะไรก็ได้ครับ แต่หลักๆต้องมีถ้าสาย speed ความเร็วผมแนะนำให้มี speed dribbler เป็นอันดับแรกครับกับ finesse shot เป็นอันดับที่2นะครับก็จะช่วยให้เราวิ่งเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับในตำแหน่งกองหน้าเนาะนี่ก็เป็นการเลือกกองหน้าคร่าวๆในสไตล์ผมเนาะในการหานักเตะวิ่งทะลุทะลวงเดี๋ยวผมไปคัด 10 นักเตะแล้วเรามาดูกันว่า 10 นักเตะที่น่าใช้งานสำหรับผมคือใครกันบ้างสำหรับนักเตะสายวิ่งทะลุทะลวงโอเคครับตัวแรกที่ผม search ขึ้นมาก็เป็นชาบมกุลในปีไอคอนนะครับสำหรับชาบมกุลในปีนี้ผมแนะนำที่บวก5นะครับในชั่วโมงนี้ต่ำกว่านี้ใช้งานแทบจะไม่ได้เลยครับสำหรับชาบมกุลเนาะแนะนำที่ไอคอนบวก5ครับถ้ามีไอคอน TM วันหน้าก็เป็น TM นะผมจะแนะนำตัวที่แพงที่สุดหรือว่าตัวที่ดีที่สุดเนาะผมจะไม่แนะนำสำหรับนักเตะราคาถูกเนาะส่วนใครอยากให้แนะนำนักเตะตำแหน่งไหนราคาไม่เกินเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวผมจะพยายามหามาทำให้นะครับสำหรับชาบมกุลครับในไอคอนก็ AP 26 นะถนัด2เท้าครับซ้าย 5 ขวา 5 OVR รวมมาที่ 117 ครับก็ skill move ปีนี้ได้ถึง 6 ดาวด้วยกันนะครับราคาประมาณก็150,000ครับถือว่าไม่ได้แพงนะตอนนี้150,000หาโคตรง่ายเลยครับมีครบหมดครับสำหรับพลังแฝงที่เราแนะนำเมื่อกี้เห็นไหม Finesse Shot Speed Dribbler Technical Dribbler Power Header เนาะแล้วก็แถมมี Playmaker กับ Long Shot Taker ก็ถือว่านิสัยที่มีอยู่ก็ค่อนข้างครบครับสำหรับชาบุมกุลเนาะก็เอามายืนในตำแหน่งกองหน้าครับสำหรับชาบุมกุลก็ยืนได้หมดนะในตำแหน่งกองหน้าครับได้ทุกตำแหน่งสำหรับชาบุมกุลครับแข็งแกร่งอยู่ที่ 117 เป็นรูปร่างค่อนข้างเล็กก็ชนจริงๆก็ชนไม่ได้หรอก speed ต้น 124 ความเร็ว 125 ก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วหาช่องดีอยู่แล้วครับก็เก่งอยู่แล้วเนาะสำหรับชาก็เก่งมาตั้งแต่เข้า FIFA Online 4 หรือมาถึงปัจจุบันก็ถือว่ายังใช้งานได้นะแต่แนะนำที่บวก 5 เป็นอย่างต่ำครับจบสกอร์ 122 2 เท้านะพลังการยิง 122 ก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแรงเท่ากันครับโหม่งบอล 119 กับมี power header อันเนี้ยผมจะมองว่าเป็นของแถมเพราะว่าชามันเป็นสไตล์ที่วิ่งเร็วจบคมเนาะการโหม่งนี่ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปครับด้วยรูปร่างที่สูงแค่ 179 เพียงเท่านั้นครับการยืนตำแหน่ง 116 ก็ถือว่าตัวที่หาช่องดีนะสำหรับชาบุมกุลก็แทงยับยับได้เลยครับสำหรับชาบุมกุลตัวต่อไปครับก็เป็นซอนฮึงมินครับก็อันนี้ผมแนะนำขั้นต่ำปี FC Ambassador บวก 5 ขึ้นไปนะ ใครจะสูงกว่านี้บวกเยอะกว่านี้ไม่มีปัญหาครับ แต่ขั้นต่ำขอตัวนี้บวก 5 เป็นอย่างน้อยๆนะครับ FP มาที่ 27 ครับ สูง 183 นะ5 2เท้าครับ ซ้าย 5 ขวา 5 ครับ ราคารวมอยู่ที่150,000เท่ากับชาเลยตอนนี้ ก็ทักษะปีนี้มาที่ 5 ดาวนะครับ นิสัยที่มีอยู่ครับ ก็มี Early Cross Finish Shot Long Shot Speed Dribbler Technical Dribbler ครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าขายเข้าแก๊ปที่เราบอกเนาะ Speed Dribbler Technical Dribbler แล้วก็ Finish Shot ครับ ก็สำหรับซอนฮึงมินก็จริงๆ มันคือตำแหน่งปีกเลยแต่ไปยืนหน้าเป้าได้ เนื่องจากมันเร็วหาช่องดี เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังโดยรวมของตำแหน่งกองหน้ากันก่อน ถ้ามายืนกองหน้า stat จะลดลงถึง 2 ด้วยกันนะครับ ก็จะน้อยกว่าปีกหรือหน้าต่ำครับยืนหน้าเป้าหน้าต่ำได้เวลาเล่นจริงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับสำหรับซอนฮึงมินเนื่องจากเป็นตัวที่วิ่งเร็วอยู่แล้วสำหรับซอนฮึงมินครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ 103 ครับ speed ต้นความเร็วอยู่ที่ 123 ก็เป็นตัววิ่งเร็วอยู่แล้ววิ่งเร็วมานานแล้วสำหรับซอนฮึงมินก็เป็นตัวโกงตั้งแต่ 19 TOTS อะไรพวกนั้นแล้วเนาะสำหรับซอนฮึงมินเลี้ยงบอล 126 ครับจบสกอร์ 125 พลังการยิง 118 ครับก็สำหรับซอนฮึงมินก็จบได้ทั้ง 2 เท้านะยิงคม 2 เท้ายิงไกลก็ดียิงโตยิงได้สารพัดตำแหน่งครับสำหรับซอนฮึงมินเนาะแต่ค่าบ่งบอล 93 ครับก็เป็นทรงที่หมุงไม่ได้อยู่แล้วเนาะจริงๆมันคือตัวเปิดนั่นแหละสำหรับซอนฮึงมินครับยืนตำแหน่ง 121 ครับปฏิกิริยา 117 ก็เป็นตัวที่ยืนตำแหน่งเยอะเนี่ยก็คือพวกยืนตำแหน่งเยอะเนี่ยก็คือว่านักเตะที่มันหาช่องว่างหาสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับปฏิกิริยาก็ถึง 117 ครับก็หลักๆเลยก็คือซอนฮึงมินเป็นตัวที่เอาไว้หาช่องวิ่งฉีกกระชากหรือแทงทะลุช่องดูจังหวะดีๆถ้าซอนวิ่งก็แทงไปก็ซอนมีโอกาสที่หลุดเดี่ยวได้สูงครับเนื่องจากเป็นตัวที่วิ่งเร็วมาก ตัวต่อไปครับก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับก็แนะนำต่ำๆสัก 23U เนาะปีนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างแรงหรือใครจะใช้ 22U บวก 5 ก็ได้แต่ผมแนะนำที่ 23U บวก5ไอ้บวก 3 ขึ้นไปเนาะก็ผมมองว่าที่ให้ใช้บวก 3 ได้ในปีนี้ก็เพราะว่า 5 ดาวครับ move เริ่มต้นมาที่ 5 ดาว หรือใครมีงบก็จัดไปบวก 5 เลยครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็สำหรับปีนี้ AP 26 นะ อันนี้คือขั้นต่ำสุดที่ผมแนะนำนะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เล่นยากละเพราะว่าทีมเดี๋ยวนี้ก็ตึงๆทั้งนั้นนะครับส่วนสูง 182 ครับ ซ้าย 4 ขวา 5 ครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ทักษะ skill move ก็มาที่ 5 ดาวด้วยกันครับนิสัยที่มีอยู่ครับก็มี Injury Free Finesse Shot Flair Speed Dribbler ใส่ก้อยขวางสนามแล้วก็ Technical Dribbler ครับ อันนี้ก็เข้าข่ายที่เราบอกมาเห็นไหม Finesse Shot Speed Dribbler แล้วก็ Technical Dribbler ครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับก็ยืนได้หมดหน้าเป้าหน้าต่ำกลางรุกกลางรับปีกครับก็ทรงจะคล้ายๆซอนฮึงมินเลยครับแต่ละเราจะมายืนหน้าเป้าครับสำหรับเอ็มบัปเป้ครับก็ speed ต้นความเร็วเห็นไหม122 ก็กระชากทีเป็นหายอยู่แล้ว ถ้าอยู่ใน full team ยิ่งดีใหญ่ครับสำหรับค่าจบสกอร์ 115 ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันครับยืนตำแหน่ง 115 ครับก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ปฏิกิริยา 117 ก็สำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับซอนฮึงมินครับแต่ว่าจะไม่ได้สองเท้านะแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะรู้สึกว่าการเลี้ยงบอลอะไรอ่ะเอ็มบัปเป้ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีครับคล้ายๆกับซอนเลยแต่ว่าซอนมาสองเท้าครับเอ็มบัปเป้ก็จะ drop กว่าซอนนิดนึงครับก็จะหลากหลายครับก็เป็น skill move เยอะวิ่งเร็วคล่องตัวอะไรเอ็มบัปเป้จะดีกว่าแต่เวลาซอนนี่คม จบคม 2 เท้าครับแต่เอ็มบัปเป้เร็วคล่องคมเหมือนกันครับสำหรับเลียนเอ็มบัปเป้ก็อีกตัวหนึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะหรือว่าใครอยากเอาไปยืนปีกก็ได้จบได้เหมือนกันครับสองตัวนี้ก็คือว่าสำหรับเอ็มบัปเป้ก็คือว่าเวลาเอาไปเข้าเบียดเข้าปะทะอะไรนี่ไม่แนะนำนะเนื่องจากเป็นตัวที่วิ่งกระชากอย่างเดียวครับนี่เห็นไหมคล่องตัว120กับเลี้ยงบอลอย่างสูงเลยครับแข็งแกร่ง103เมียงเท่านั้นครับโดนชนนี่ไปอย่างแน่นอนครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ตัวต่อไปครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดในปี CC นะครับก็ขายงบน้อยๆก็บวก1ได้แต่ถ้าอยากให้แนะนำจริงๆก็บวก5ครับแต่ราคามันโคตรแรงเลย2ล้านบวก1ก็300,000แล้วถือว่าโคตรแรงเหมือนกันครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างเร็วเกือบสุดแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเนาะปีนี้ OVR มาที่113ครับ AP 29นะจากทีมดีๆนะครับถ้าใช้แบบนี้187 83ครับซ้าย5ขวา5อีกอย่างหนึ่งราคา 330,000เนาะก็ดูหลังๆมาโรนัลโดมันจะเริ่มที่4ดาวแต่ปีนี้ยังที่5ดาวอยู่นะครับสำหรับโรนัลโดปีนี้ก็จะมีพลังแฝงก็คือ Technical Dribbler ครับไซก้อยของสนาม Playmaker Long Shot Taker แล้วก็ Flair เนาะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็สามารถเล่นได้กันครับจะเล่นสไตล์หาช่องทะลุช่องหรือว่าเปิดโหม่งใช้ได้หมดครับโรนัลโดค่อนข้างครบเครื่องนะครับได้เกือบทุกตำแหน่งอะในเกมรุกสำหรับโรนัลโด OVR รวมๆครับปีนี้แข็งแกร่งอยู่ที่104เพียงเท่านั้นครับสปีดต้นความเร็วก็ถือว่า116 117ขนาดเลเวล1บวก1นะถ้าเลเวล3บวก5ล่ะถ้าเลเวลบวก3ล่ะมันก็120 up อยู่แล้วเนาะแล้วก็ข้อดีคือ2เท้าด้วยเลี้ยงบอล118นะขนาดเนี้ยลองใส่5ดูเนี่ย120บวกบวกเลยครับพลังการยิง121ครับจบสกอร์119เห็นไหมยิงได้2เท้าคมยิงแรงมงบอลดีครับมงบอล116ก็จริงครับแต่ด้วยส่วนสูงที่187โรนัลโดเป็นตัวที่เก่งเรื่องการมงบอลการหาช่องอะไรอยู่แล้วยืนตำแหน่ง121ครับปฏิกิริยา117ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องเนาะชนได้วิ่งเร็วจบสกอร์คมมงได้ครับก็แนะนำครับตัวนี้เวลาไปเล่นจริงๆเนี่ยค่าพลังเหมือนไม่ได้เร็วนะแต่วิ่งเร็วหาช่องดีด้วยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเลยแนะนำให้มีติดทีมกันครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเบอร์ต้นๆของเกม FC Online อยู่แล้วนะสำหรับโรนัลโดในตำแหน่งกองหน้าครับตัวต่อไปครับก็เป็นโรนัลโดเหมือนกันครับแต่เป็นโรนัลโด R9 ครับก็แนะนำเป็นปีไอคอนเนาะอย่างต่ำๆเลยถ้ามีงบก็ค่อยบวก3บวก5ขึ้นไปนะครับสำหรับโรนัลโดไอคอนปีนี้ AP 28เพียงเท่านั้นครับ183ครับถนัด2เท้าครับ skill move เริ่มต้นมาที่5ดาวครับมี Finesse Shot Speed Dribbler Technical Dribbler Shooting Chip Shot แล้วก็ Flair นะครับราคาก็ประมาณ 350,000ครับสำหรับ R9 ในปีนี้ครับสำหรับ R9 ครับ VR รวมมาเริ่มต้นมาที่114นะครับแข็งแกร่ง108ครับก็ถือว่าเบียดถูๆไถๆไปได้แต่ถ้าไปชนเอาจริงเอาจังก็ชนะบ้างไม่ชนะบ้างปะปนกันไปครับสปีดต้นความเร็วเริ่มต้นที่120เลี้ยงบอล121ครับก็เร็วไปกับบอลได้ดีครับจบสกอร์121ครับยิงได้2เท้าคมทั้ง2เท้าอย่างแน่นอนครับแต่ว่าพลังการยิงถอยออกมายิงระยะไกลเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ R9 ยืนตำแหน่ง118ปฏิกิริยา115ครับก็เป็นตัวที่ วิ่งเร็วหาช่องดี AI จะเป็นตัวที่ค่อนข้างฉลาดนะครับสำหรับ R9 ก็เลยแนะนำให้มีติดทีมอีกตัวหนึ่งครับก็หาช่องดีอยู่แล้ว เพราะว่าปีนี้เป็นปีไอคอนครับก็จะ AI ก็จะเก่งกว่าปีที่ใครเคยใช้ปีเก่าๆมาจะรู้ว่า R9 เก่งขนาดไหน ปีนี้เก่งกว่าปีพวกนั้นอย่างแน่นอนครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นอังเดรเชฟเชนโกครับก็แนะนำเป็นปี top สุดเลยเนาะหรือว่าใครจะเล่นไอคอนบวก5อะไรก็ได้ แต่ถ้าปีนี้ก็บวก5หรือบวก3บวก1ก็ได้เหมือนกันครับแต่แนะนำอยากให้เล่นบวก5นะสำหรับทุกตัวที่แนะนำมาเพราะปีนี้เป็นปี top สุดของเชฟเชนโกครับหรือว่าใครมีงบน้อยก็ลดหลั่นลงไปได้นะแต่ขั้นต่ำขอเป็นปี CC บวก5ขึ้นมาหรือว่าไอคอนบวก3ก็ได้ครับใจจริงอยากให้ใช้ปีนี้เลยครับ FP 29สูง183ครับถนัด2เท้าครับซ้าย5ขวา5 skill move เริ่มต้นมาที่ 4 ดาวครับมี Finish Shot Speed Dribbler Power Header ก็ใส่ก้อยของสนามครับราคาก็ประมาณ100,000ครับสำหรับเชฟเชนโกในปีนี้ครับก็ถือว่าเข้าแก๊ปของเราเนี่ยเห็นไหม Finish Shot Speed Dribbler แล้วก็ Power Header ครับก็ถือว่าค่อนข้างครบครับ OVR รวมอยู่ที่ 115 ครับแข็งแกร่ง108ครับสปีดต้น 120 ความเร็ว 118 ครับก็กระชากก็มีโอกาสหลุดได้สูงมากครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโกแต่ว่าจะเสียในเรื่องของส่งสั้นหรือว่าการต่อชิงบอลอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับเชฟเชนโกจบสกอร์ 120 ครับยิงได้ 2 เท้าแน่นอนครับมงบอล 116 เป็นตัวที่มงดีนะถึงสูงแค่ 183 แต่ว่าเวลามงเวลาอะไรมีลุ้นกว่านักเตะพวกที่สูงๆกว่านี้แล้วก็ค่าพลังมงบอลดีๆ หลายๆ ทีจะเห็นเชฟเชนโกทำได้ดีกว่านะครับยืนตำแหน่ง 120 บวกเห็นไหมปฏิกิริยา 114 ครับก็จะเป็นตัวที่ช่องดีวิ่งเร็วครับแทงทะลุช่องกระชากทีเป็นหายอย่างแน่นอนครับก็แนะนำให้ใส่ first touch เข้าไปด้วยนะสำหรับกองหน้าเนาะก็สำหรับเอ็งเดเชฟเชนโกอีกตัวหนึ่งก็หาช่องดีวิ่งเร็วคมครับตัวต่อไปที่แนะนำครับก็เป็นรุดกุลิตครับเจ้าพ่อทุกสถาบันครับสำหรับรุดกุลิตก็แนะนำเป็นไอคอน TOTM นะก็ FP สูงหน่อยไม่เป็นไรครับสูงสุดในทีถ้าแลกเป็นเหรียญก็ FP 40 กว่าครับแต่ถ้าใครมีงบมีอะไรเติมเข้ามาก็ใช้เป็น TM ธรรมดาที่แลกเป็นเหรียญครับก็ FP จะน้อยหน่อยสำหรับกุลิต TM ครับก็เริ่มต้น skill move มาที่ 4 ดาวนะราคาเราไม่ต้องพูดถึงเนาะกุลิตมันต้องใช้ไอคอนบวก5อยู่แล้วแล้วค่อยเอามาแลกเอาครับเลยแนะนำให้ปีเป็น top สุดครับเนื่องจากกองหน้าเนาะเราต้องทุ่มสุดตัวเราต้องทุ่มไปทางใดทางหนึ่งครับจะลุกก็ลุกไปเลยรับก็อัดแน่นเกมรับครับแต่ถ้าเกมรับดีเกมลุกไม่ได้เราก็โอกาสชนะน้อยเนาะก็เลยแนะนำให้ทุ่มสุดๆไปกับตำแหน่งเกมลุกไปเลยพลังเด่นๆครับมี Flair Long Shot Speed Dribbler Playmaker Power Header Shooting Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับลิกก็ยืนได้แทบจะทุกตำแหน่งในเกมแล้วเนาะมาดูค่าพลังเด่นๆครับ OVR 100 123 สปีดต้นความเร็ว 125 127 ครับเลี้ยงบอล 120 ควบคุมบอล 123 ครับก็ไปกับบอลได้ดีวิ่งเร็วเนาะจบสกอร์ 120 พลังการยิง 130 ครับ ยิงใกล้ยิงไกลได้หมดครับ แล้วก็ค่ามุมบอล 125 มงได้ดี ยิงไกล 130 อ่ะยิงได้ 2 เท้า ยิงได้ทุกมุมสำหรับรุดกุลิตที่ตำแหน่ง 124 ปฏิกิริยา 120 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องครับ แนะนำให้เป็นตัวสามัญประจำทีมครับสำหรับกุลิตเนาะไม่ว่าปีไหนก็ช่าง แต่ถ้าแนะนำก็ไอคอน TM มีติดทีมไปเถอะโคตรเก่งเลยครับสำหรับรุดกุลิตก็วิ่งเร็วจ่ายบอลดีได้หมดครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นซามูเอลเอโต้ครับก็แนะนำเป็นปีไอคอน TM เหมือนกันนะครับก็สำหรับไอคอน TM หรือไอคอน The Moment ครับ FP ก็ 31 เพียงเท่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นคนที่แลกฟรีมันก็จะ FP ที่ 41 ครับ สูง 179 นะถนัด 2 เท้าครับสำหรับไอคอน TM ครับ skill move เริ่มต้นที่ 4 ดาวนะครับ ก็ Finesse Shot Speed Dribbler Technical Dribbler ก็ใส่ก้อยขวางสนามนะครับ ก็สำหรับเอโต้หลักๆเลยก็วิ่งเร็วนั่นแหละสำหรับความแข็งแกร่งครับ 110 ก็ถือว่าตัวชนไม่ได้เนาะ speed ความเร็ว 129 ครับเลี้ยงบอล 125 ควบคุมบอล 120 ครับก็เป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีวิ่งเร็วจบคมนะครับก็ดูค่าพลังจบสกอร์กับ 129 ครับพลังการยิง 123 ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเนาะเวลาถอยมายิงไกลก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมุมบอล 113 ไม่ต้องพูดถึงครับเอโต้เป็นตัวที่วิ่งเร็วจบด้วยเท้าได้ดีอยู่แล้วครับเราก็พยายามเลี่ยงการเปิดโหม่งให้น้อยที่สุดเนาะสำหรับคนที่ใช้เอโต้ครับยิงไกล 121 ครับ volley 123 ส่วนการยืนตำแหน่ง 128 ปฏิกิริยา 124 ครับก็เป็นตัวที่หาช่องดีครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดี แล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองในการวิ่งทะลุช่องได้ดีครับแต่ถ้าไปได้บอลนี่กระชากทีเป็นหายอย่างแน่นอนครับสำหรับซามูเอล เอโต้ในปีไอคอนครับก็แนะนำสำหรับสายทะลุช่องอีกตัวหนึ่งครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสในปีไอคอน The Moment เหมือนกันครับก็ FP 31 ครับ แต่ถ้าสายฟรีก็ 41 ครับ สูง 186 ซ้าย 5 ขวา 5 ครับ ตัวนี้ก็จะทรงคล้ายๆเอโต้แต่ตัวนี้สูงกว่านะครับ skill move เริ่มต้นที่ 4 ดาวนะ มี Finesse Shot Speed Dribbler Shooting Chip Shot แล้วก็ใส่ก้อยขวางสนามนะครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสครับก็เป็นกองหน้าที่ค่อนข้างสูงแต่โหม่งไม่ได้นะแข็งแกร่ง 110 ครับเห็นไหมใกล้เคียงกัน speed ต้นความเร็ว 128 127 ครับใกล้เคียงกันความเร็วไปกับบอลได้ดีเหมือนกันครับก็ไปกับบอลได้ดีวิ่งเร็วครับจบสกอร์ 127 พลังการยิง 123 ครับก็ดูค่าพลังทุกอย่างก็จะคล้ายๆกับเอโต้แต่เป็นตัวที่รูปร่างค่อนข้างสูงแต่ผอมนะครับมงบอล 126 ก็ถือว่าเป็นของแถมครับ ไม่ได้มงดีอะไรขนาดนั้นนะสำหรับตอเรสยิงไกล 123 ครับยืนตำแหน่ง 125 ครับปฏิกิริยา 123 ก็เป็นตัวที่ช่องดีเนาะก็เป็นตัวที่จมูกดีวิ่งเร็วนั่นแหละ แทงไปปุ๊บกระชากนี่รุดเดียวแน่นอนครับแล้วก็ที่เหลือก็หาวิธีการจบเอง เป็นตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งครับสำหรับ กองหน้าสายทะลุช่อง ส่วนตัวสุดท้ายที่มาแนะนำครับก็จะเป็นเธียรี่ อองรีครับก็ปีไอคอน The Moment เหมือนกันครับ FP 31 หรือจะ 41 แล้วแต่ครับส่วนสูงที่ 188 นะถนัด 2 เท้าครับ ก็สูงจริงแต่ว่าโหม่งชนไม่ได้เลยครับสำหรับอองรีเนาะ skill move เริ่มต้นที่ 5 ดาวครับ มี Finesse Shot Flair Speed Dribbler Playmaker ครับไซก้อยของสนาม Shooting Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับก็เป็นตัวปีนักเตะกองหน้าที่เริ่มต้นที่ 5 ดาวเนาะก็มีน้อยมากครับสำหรับเทียรี่ อองรีครับมาดูค่าพลังเด็ดๆแข็งแกร่ง 115 ก็ถือว่าชนได้บังได้นะ speed 129 ความเร็ว 130 ครับโอ้โหกระชากทีเป็นหายเลี้ยงบอล 128 ครับบอลติดเท้าแน่นอนไม่ต้องกลัวที่จะหลุดบังคับไปทางไหนไปทางนั้นอย่างแน่นอนครับจบสกอร์ 129 ครับยิงได้ทั้ง 2 เท้าคมทั้ง 2 เท้า แต่อองลีผมแนะนำให้เป็นการยิงที่แบบกดปั่นครับจะเป็นตัวที่ปั่นดีมากสำหรับเทียรี่อองลีเนาะค่ามุมบอล 110 เนี่ยเห็นไหมก็ถือว่าเป็นของแถมมาแล้วกันก็เลี่ยงได้เลี่ยงครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ถือว่าบวงได้เหมือนกันสำหรับอองลียืนตำแหน่ง 124 ครับปฏิกิริยา 123 ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับก็เวลาไปเจอผมก็เคยไปเล่นเจอมาอองลีโคตรเก่งเลยเวลา กดปั่นนี่แทบจะเข้าอยู่ทุกลูกเลยครับสำหรับเทียรี่อองรี The Moment ครับก็แนะนำกองหน้าสายทะลุช่องหรือสายวิ่งเร็วเนาะก็แนะนำ10 ตัวนี้ครับก็ 10 ตัวที่ผมแนะนำมาครับก็จะเป็นตัวที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดโกงที่สุดจะเป็นเทียรี่อองรีครับสำหรับสายทะลุช่องวิ่งเร็วนะเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีวิ่งเร็วยิงปั่นได้ดีมาก แต่ตัวอื่นก็ถือว่าดีเหมือนกันครับแต่ว่าความเก่งมันจะน้อยกว่าเทียรี่อองรีนิดนึงใครเคยใช้อองรีก็จะรู้ครับอองรีเป็นตัวที่เร็วคมคล่องครับก็ถือว่าครบเครื่องครับR9อีกตัวหนึ่งก็ถือว่าเก่งนะแต่ถ้าใครอยากได้ครบเครื่องหน่อยก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับจะครบเครื่องที่สุดในกลุ่มนี้ครับโหม่งได้ยิงได้ความเร็วดีเนาะ แต่ถ้าทะลุทะลวงยกให้อองรีเป็น the best ครับส่วนเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนดีอีกลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเอาลองไปใช้เนาะส่วนใครอยากให้ทำคลิปแนะนำนักเตะประเภทไหนงบไม่เกินเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวผมจะทยอยทำมาให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ